ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับแบมบี้อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้แบมจะมาทำคลิปที่แบมเชื่อว่าหลายๆ คนกำลังรอคอยอยู่ ก็คือคลิป haul ในช่วงคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ดูบรรยากาศสิทุกคน เหมาะกับคริสต์มาสไหม คือตอนนี้อยู่ไทยนะ แต่ว่าสร้างบรรยากาศให้มันเหมาะกับคลิปนี้ เพราะว่าเสื้อผ้าที่เราจะมา haul เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าโทนเบจที่เหมาะกับการใส่ในช่วงคริสต์มาสมากๆ ซึ่งครั้งนี้แบมรู้สึกว่าแบมช้อปปิ้งได้คุ้มมาก เพราะว่าแบมช็อปมาจาก SHEIN นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแค่หลักร้อยเท่านั้นทุกคน คือทุกชิ้นเนี่ยไม่มีชิ้นไหนเกินหนึ่งแบงค์เทา ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช็อปกับ SHEIN แล้วใส่โค้ดอันนี้ของแบมนะคะ ก็จะได้ส่วนลดไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน คือแบบประหยัดไปเยอะมาก แล้วแต่ละชุดเนี่ยแบมก็จะใส่ ไอ ดี ไว้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจตัวไหนแล้วเอาโค้ดไป search เนี่ยก็จะได้ขึ้นมาเป็นเสื้อผ้าตัวนั้นในเว็บเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแบมกดมาเยอะขนาดไหน นี่คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่แบมได้มาค่ะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละลุคเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตัวแรกนะคะทุกคน น่ารักมาก คือตอนนี้มันกำลังฮิตโบอยู่ใช่ปะแล้วแบบ detail มันสวยมาก คือลายแบบถูกต้องมากทุกคน มันเป็นเหมือนสเวตเตอร์สีครีมนะคะ แล้วก็จะมีโบสีดำๆอยู่แค่ด้านหน้า แล้วก็ใส่แล้วไม่คันเลยนะคะ ทุกคนคือมันแบบเกาหลีเกาใจน่ารักมากเลยอะ ตัวนี้ก็คือชอบอีกแล้วทุกคน เพราะว่าใส่แล้วดูมีความแบบคุณหนูมาก ผ้าหนามาก สีที่ใช่ <laughs> ชอบมาก มันจะเป็นแบบยาวลงมาอย่างนี้นะคะ แบบว่าเอาไปใส่กับกระโปรงสั้นก็จะน่ารักนะ สีอ่อนๆอะไรแบบนี้ คือมันจะเป็นแบบปาดไหล่ที่ตรงนี้จะหนาๆเลย เพราะปกติปาดไหล่ที่แบมซื้อส่วนใหญ่เวลายกแขนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเลิกขึ้นไปเยอะใช่ป่ะ แต่อันนี้คือมันก็ยังดูดิ มันยังโอเคอยู่นะคะ มันยังอยู่ทรงอยู่มากๆเลยอะใส่แล้วถ้าเกิดคนที่มีเอวมันก็จะเข้าเอวตรงนี้แบบสวยมาก คืออยากให้ไปจัดตัวนี้คือแบบ must have อีกหนึ่ง item นะคะ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะใส่ในไทยไม่ได้นะคะ แต่ว่าเหมาะกับการเอาไปใส่แบบไปเกาหลีญี่ปุ่นแบบไม่ได้หนาวมากนะ เพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าอันเนี้ยผ้ามันไม่ได้หนามาก แต่ที่ชอบก็คือด้วยความที่เขาใหญ่ใช่ปะเราสามารถ layer ลองจอนหรือว่าใส่อะไรอุ่นๆเข้าไปได้เนี่ยทุกคน คือแบบใหญ่มาก <laughs> แต่ว่าก็ happy นะ คือตั้งใจสั่งให้มัน oversize นิดนึงอยู่แล้ว แล้วก็ตรงคอมันก็จะเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผ้าพันคออะไรแบบนี้ น่ารัก น่ารักอีกแล้วอ่ะ ทุกคนตัวนี้คือกรี๊ดมากคือแบบต้องมี คือดูเป็นสาวตัวเล็กมากทุกคน feel แบบตะมุตะมิอ่ะ เนี่ยแล้วแขนเสื้อก็จะยาวนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมีแค่ไซส์เดียวเลยนะ คือตอนแรกแบมก็กังวลว่ามันจะใหญ่ไปไหม แต่คือพอใส่ขึ้นมามันได้ oversize แบบ feel เนี้ย feel แบบนิ้วโผล่มานิดนึง <laughs> หนาแล้วก็นุ่มดีมาก อันนี้คือไม่ได้อวดทุกคน คือถ้ามันไม่ดีแบมก็จะบอกว่ามันไม่ดี น่ารักแบบมากๆ เดี๋ยวจะลองถอดกระดุมให้ดูนะ เนี่ย จะใส่แบบติดกระดุมหรือถอดกระดุมก็น่ารักนะคะ แล้วก็จะมีตัว P อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น P อะไร แต่ว่าคือสวยชอบ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะคะ ก็เป็น oversize เหมือนกัน แล้วก็คือความจริงอะไม่จำเป็นต้องใส่กางเกงหรือกระโปรงข้างในก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเนี่ย อันนี้แบมรู้สึกว่ามันยาวคลุมอยู่นะคะ แต่ว่าแบมก็คิดว่าใส่ safe ดีกว่า แล้วคือมันสามารถดึงให้มันเป็น feel ปาดไหล่ได้นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันตัน แต่แบมรู้สึกว่ามันคอวีอะมันไม่ได้แบบดูตันอยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็ใส่เป็นปาดไหล่ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือจะไม่ได้หนามากนะคะ แต่ว่าแบมชอบมากเพราะรู้สึกว่าใส่ที่ไทยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลายตาราง แต่ว่าเป็นลายตารางที่ใส่แล้วไม่อ้วนเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองเดินให้ดู เนี่ยคือมันไม่ได้ดูอ้วนหรืออวบเลยนะ เพราะว่าแบมรู้สึกว่ามันจ้ำตรงนี้ด้วยมั้ง ด้วยความที่ตรงคอเนี่ยเขาเปิดให้เห็นตรงนี้ใช่ปะมันก็เลยดูไม่ตันเลย แล้วเราก็หาสร้อยหาอะไรเงี้ยมาสไตล์ม้วนผมเบาๆก็คือได้ feel แบบเกาใจปะคือจะใส่ปล่อยๆอย่างเงี้ยก็สบาย หรือว่าเราจะเอาเสื้อยัดเข้าไปในกระโปรงหรือกางเกงก็ได้ นี่เลยทุกคน น่ารักปะคือเป็น feel เหมือนแบบว่าไอหนาวกำลังจะมาอะไรแบบนี้ พอเรายัดเข้าไปปุ๊บหุ่นก็จะดูเพรียวกว่าเดิมอีกนะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้นะคะ คือไม่เชื่อว่าราคาแบบต่ำกว่าพันบาททุกคน คือมันแบบเนื้อผ้าหนามากๆ เดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็มีซับในด้วยนะคะ แล้วขนมันก็จะเป็น feel แบบขนปุกปุยอะจะติดกระดุมหรือว่าจะถอดกระดุมก็ได้ แต่ว่าแบมชอบ detail ของกระดุมของเขามากทุกคน คือมันมีความแบบเป็นมุกๆอะแล้วก็เล่นสีขาวดำนะคะ ตอนนี้คืออุ่นจนจะร้อนแล้วนะคะ หนามาก แล้วก็แขนไม่ได้ยาวเกินไปนะทุกคน แบมสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกแล้วมันแบบพอดีเลย หรือถ้าเกิดใครชอบจะดึงออกมาแบบนี้ก็ได้ ก็จะได้ feel แบบว่าหนาวจังอยากได้คนมากอดจังเลย นี่ ตัวนี้คือใส่แล้วดูผอมมาก อันนี้คือขนาดใส่เดรสข้างในอยู่นะทุกคน คือมันแบบมันจะเป็นการรัดรูปแบบไม่ได้ทำให้เราเป็นแหนมนะทุกคน ประมาณนี้ เนื้อผ้าก็จะไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็จะไม่ได้บางมาก มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้แบมสั่งแบบ เอ็กซ์ เอส มา แล้วก็คือมันจะค่อนข้างแบบรัดรูปมากๆนะคะ อันนี้มีป้ายอยู่เลย คือมันก็จะค่อนข้างซีทรูนิดนึงนะทุกคน มันก็จะไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่ว่าเนื้อผ้าตรงนี้คือนิ่มมากเลยนะคะ ไม่รู้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูคือมันมีความนิ่มของปุยๆนะ แล้วข้างในก็จะเป็นแบบเป็นแบบนี้ไม่ได้มีซับใน แต่ว่าถ้าเกิดใส่อยู่ไทยทำคอนเทนต์สวยๆอะไรเงี้ยแบบว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะทุกคน คือเราสามารถใส่แบบปาดไหล่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเอาขึ้นมาข้างนึงก็ได้นะคะ เอาขึ้นมาก็จะแบบเป็นประมาณนี้ แต่แบมรู้สึกว่าแบมชอบแบบปาดไหล่สองข้างอะแล้วคือตรงปลายเขาก็จะมี detail เป็นแบบระบายระบายทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะ คือใส่แล้วก็คือเข้ารูปเวอร์เก็บเอวสุดไรสุด แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะสั่งไซส์ เอ็กซ์ เอส ด้วยแหละ ถ้าเกิดใครจะสั่งมาแล้วแบบไม่อยากอึดอัดแบบนี้ แนะนำว่าให้สั่ง S ไม่ก็ M แทนนะคะ แต่คือส่วนตัวพอใจนะ รู้สึกชอบมาก เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดถามแบมแล้ว เลือกไม่ถูกเลย เพราะว่าใส่ตัวนั้นก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารัก คือมันใส่ออกมาน่ารักทุกตัวเลย แต่ว่าอาจจะต้องเลือกหน่อยว่าบางตัวเนี่ยอาจจะใส่ไปต่างประเทศได้ หรือบางตัวใส่อยู่ไทยเถอะเพราะว่ากันหนาวไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Bambi เอส ยี่สิบ เพื่อลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน คืออย่าลืมใส่โค้ดนะ เพราะว่ามันจะยิ่งลดเข้าไปอีก คือแบบคุ้มมากๆ หลักๆที่ทำคลิปนี้ก็คือเราอุตส่าห์ช้อปปิ้งมาเยอะ เรารู้สึกว่าแต่ละอันเนี่ยมันดีมากๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกันนะคะ เพื่อนๆจะได้มี outfit ที่น่ารักทั้งหน้าตาแล้วก็ราคาเอาไปใส่เล่นกันในช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ถ้าเกิดว่า search ไอ ดี แล้วไม่เจอหรือว่ารู้สึกว่ามันยากไปในการ copy code แบมจะใส่ทั้งหมดไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ ทั้งลิงก์ทั้งรายละเอียดต่างๆ ไปกดกันได้เลย ส่วนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ เพราะว่าแบมตั้งใจทำคลิปมากๆ แล้วก็จะตั้งใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
There's something that happens when sleigh bells are ringing.